สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายไลสายเลาะก็ลงมาปากบ้องนะคะ อำอ่าอยู่บ้านสองคอนนะคะมาเบิ่งประมงเพิ่นหาปูหาปลากัน มื้อนี้เพิ่นก็ลงมาแต่เช้ายายไลก็ลงมาแต่เช้าคือกัน เพิ่นใส่เสื้อวินพะนะ เพิ่นว่าต้องเป็นคิว ต้องสับเปลี่ยนกันหว่าน รอบนี้ รอบนี้สิหว่านจักคนอีกรอบหน้าก็สิหว่านจักคน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเป็นทีมเนาะเป็น เป็นชุดเป็นชุด ทีมละสามสี่คนเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวนั้น เพราะว่า เพิ่นทางฝั่ง สปป.ลาวเพิ่นก็หาคือกัน ว่า ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ทางฝั่งเบื้องนั้นเพิ่นก็ ใส่ ตกซอดตกซอดเพิ่นหว่านซอดอันตักซอดเนาะ เพิ่นตักซอด ทางไทยเราก็ ตัก ตักซ้อนตักซ้อนนำ หว่านแหนำ เพิ่นก็เป็นชุดเป็นช่วงเป็นทีมของเพิ่นเนาะ สับเปลี่ยน เตรียมตัวแล้ว กำลังลงไปลงไป มาลุ้นนำเพิ่น เพิ่นสิใช้เชือกสายคันไดแหง ก็ยาวเติบเนาะ เพราะว่าเพิ่นตึกในหน้าผาอยู่เดะ
บ้านใช้ที่ดีอยู่
เพิ่นก็สิเตรียมความพร้อม
เอ้าก็เป็นไปสี่
อ่าแม่นยำแม่นยำ
ใช้อีหลานจะป้าว่าใช้อีหลานไงเนี่ย
แม่นยำขนาดเลย
พูดนี่บ่เฮ้ย ปาเก็ตนั่น
มาลุ้นนำกัน ช่วงนี้ปลาย้อนขึ้นค่ะช่วงนี้ปลาย้อนขึ้น โอ้แล้วสิย่างออกไปนอกนี่ น้ำไหลแห้งเนาะ อ่าจวดจวด ลมแห้งมื้อนี้ลมแห้ง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก ทั้งนี้ตกอยู่บ่ ทั้งพุ่นตกเด้
เอฟซีรี
<laughs> ผิดซีรีแล้ว จักแล้วเทือนป้าใหญ่มันนิ่งอยู่กับบ่จัก เออ หีดขึ้นมาตึกตึกตักตักอยู่กับบ่จัก โอ้ บ่มานบ่มานมื้อนี้ อืม <laughs> น้ำบ่ทันน้ำบ่ทัน เฮ้ยบาทเดียว คุณน่า ขึ้นมาบาทเดียว โอ้ ยอดสุดยอด ตักบาทเดียว อ่ารอบนี้ก็เตรียมตัวอีกแล้ว รอบนี้เป็นรอบพญายเสือเขียว ลมก็แห้งพี่น้อง อ๋อ
ช่วงแห่เฮาเด้อเว้ย แห่เฮามากดช่วง ตายเนาะตาย แห่เฮามา
จวดน้ำ
ออกไกลยังมันจะได้หลายโต
มีการฮื้อแหละ ได้รุ่นได้รุ่น
เอาแล้ว
ว้าวพูดพ่อใหญ่ละได้หลาย
ท้องนี้ยังหูคือเก่าบ่วาว ยังแรงเก่าคือเก่า เออยังหูคือเก่าคนทักแล้ว ขอยยังว่าจะท่วงเนี้ยขอยแห่ขอยมาคนท่วง เออ
นำไปเบิ่งน้ำพ่อใหญ่
เบิ่งล่างอยู่เบิ่งออกมา ล่างล่างแห่เลยเด้อ เก็บไปก่อน ยังไม่เสียยังเลยอยู่ ล่างแห่เก็บไปก่อน
เนาะ อ่าแหมันพ่อใหญ่ มีแต่ปลายอนมีแต่ปลายอน ตัว มาด แหเราทีดี อ่าขอเป็นพระเอกช่องเด้อพ่อใหญ่ เราสิผูกไว้ก่อน มีแต่ตัวงามๆเนาะ มีแต่ตัวงามๆ ได้บาทละเก้าโตสิบโตนี่กะ บาทละเก้าโตสิบโตนี่ห่วย ก็ได้เกือบโลหุ่นได้นี่ ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย
ยำใบหวานใส่เลย ข้าวเดียว
ยัง
ยำบ่เนาะ
ถือกเงียงปลาย่อน
เออยำ ใบหวานใส่
โอ้มันมียา เพิ่นโดนปลาเงียงปลาย่อนตำมือเนาะ เพิ่นว่าให้เอาใบหวานน่ะ ใส่
เดี๋ยวเราให้คอยว่าไหน บ่ได้บ่ได้ยังเราบอกเลย
ว่าแล้วเมื่อเฮาอะไรเสีย
บ่ได้อ๋อให้คอยว่าไหนเสียรอบแล้วว่ะโอ้ย กูอยากไปพอดีหรอกแล้วว่ากู
จำเป็น
งานหากูต้องไปแล้วว่ะ
เพิ่นก็เริ่มทยอยกันลงมา เพราะว่าเพิ่นต้องห่อข้าวลงมากินนำนะคะ ห่อข้าวห่อน้ำลงมากินเพราะว่าเพิ่นก็สิมาเฝ้าอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยายไล่ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ